ส่องเลข ยู ไอ ดี ของคนดังนะไม่ออน ยี่สิบสาม ชั่วโมงนี่หว่าครับทุกคน หนึ่งสี่หนึ่งสอง นะ เฮ้ย ไปดูดิ โอ้ อะไรเนี่ยโหน่งเท่งหม่ำหืมนี่นะเป็นของยูไดนะทุกคน ลืมเลยลืมเช็ค Booyah Pass นี่คือไม่ได้เล่นเลย ส่วนซีซั่นสูงแกทันซีซั่นไหน อันนี้ซีซั่นเอ่อขั้นราชานะครับนะตัวนี้มันเขียนไว้อย่างนี้นะ
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมช่อง OVER TD นะครับนะวันนี้เราก็มาแปลกนะครับนะปกติก็จะมีเล่าเรื่องเล่นเกม แล้วก็กดแปลกๆเนาะวันนี้ผมก็จะมา ส่องเลข ยู ไอ ดี ของคนดังนะมามามาเริ่มจากคนแรกเลยนะทุกคน เริ่มจากคนแรกเลยนี่ครับเลข ยู ไอ ดี ก็ตามนี้นะครับ สองเก้าเก้า สองเก้า สาม ห้า สอง เจ็ดหนึ่งนะฮะ นี่ ชื่อว่าอะไร จี เอ็ม โดโม ก็คือปริมคุงนะครับนะโอ้โห ถ้าเปิดตัวนะ มาสเฟียวเลย อืมนี่ แต่งตัวเป็นเอ่อน่าจะเป็นชุดเข้ามาใหม่ล่าสุดเนาะ อันนี้เขียนว่า เตรียมพบทัวร์นาเมนต์เร็วๆนี้อุ้ย มีแคนด้วยนะทุกคนแคนเป็นแคนของเขาเองนะ เราไปดูกันในนี้ใส่อะไรโอ้โห ไม่มีนะเดี๋ยวมาดูขั้นกันเลื่อนขั้นมาเยอะอยู่นะ สีเหลืองเยอะเลย ของ Booyah Pass นะเรามาดูของสีขั้นสูงเก่านะ แกทันซีซั่นไหน แกทันเอ่อซีซั่นค้างคาวเนาะทุกคน มีใครจำได้บ้าง นะฮะ ไปดูการกดใจดิแกกดใจอะไรไปบ้างวะ ปึ๊บ เอ้ากดใจไว้อย่างเดียวเลยนี่ อะไรวะ สี่ วี สี่ นะครับนะท่านี้ อ๋ออยากได้อันนี้เหรอ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเลข ยู ไอ ดี ต่อไปกันครับ มาครับผม ยู ไอ ดี ต่อมาเป็น ยู ไอ ดี คนที่สองนะครับนะก็คือ แปด สี่เก้า ห้าเก้า สองสามสามนะฮะ เลยมา นี่คนนี้เลยทุกคน คนนี้คือ ซี จี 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 นะครับนะนี่มาแล้ว เฮ้ยลืมดูอ่ะ เฮ้ยเล่นอยู่นี่ว่ายี่สิบแปดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิยี่สิบแปดวันนี่ว่ายี่สิบแปดวันที่แล้วเมื่อกี้ตาเห็นยี่สิบแปดนาทีได้ไงวะ นี่ถ้าเปิดตัวนะแกก็ยังเล่นอยู่นี่ว่า ซี จี จี ผมก็ไม่ได้ไปดูช่องแกนานแล้ว เรารักฟรีฟายนะอันนี้ฟรีฟายเขาเขียนไว้ให้อันนี้ไม่ได้ใส่อะไร เป็น clan ก็ clan ของแกเองเลเวลเจ็ดเนาะ ไปดูการกดใจดิ โอ้โหมีแค่ปืนนี้ปืนเดียวนะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับนะ แกกดปืนนี้ปืนเดียวเลย ไม่รู้ว่าเป็น skin ของอะไรด้วยนะ ไม่รู้ชื่อ ก็มีประมาณนี้ครับผมการแต่งตัวนะ โอเคถือว่าได้อยู่เออทุกคนผมว่าอยู่ว่าทำไมชุดมันเป็นอย่างนั้นวะคือผมลืมโหลดนะตอนนี้ไปโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ชุดก็จะมีประมาณนี้เลย อือฮึ ที่เขาแต่งอยู่นะ เสื้อนี้คือเสื้ออะไรแดงแดงเมื่อก่อนเนาะ ซีซั่นเก้าด้วยนะ อือฮึโอเค ไปดูคนต่อไปครับผม คนที่สามนะครับนะสามแปดศูนย์แปดหนึ่งสอง ศูนย์สามนะฮะ เลข ยู ไอ ดี แปดหลักโอ้อันนี้คือไม่ on แล้วแบบสามสิบวันนะที่จริงมัน อ่าหลายวันกว่านี้แหละแต่ฟรีไฟมันตันแค่สามสิบเนาะ อันนี้นะเป็นของยูไดนะทุกคน ลืมเลยลืมเช็ค Booyah Pass นี่คือไม่ได้เล่นเลย ส่วนซีซั่นสูงแกทันซีซั่นไหน อันนี้ซีซั่นเอ่อขั้นราชานะครับนะตัวนี้มันเขียนไว้อย่างนี้นะ แกก็เติมเยอะอยู่นะ เอ่อไปเช็คตรงนี้ได้ไหมไม่มี ไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็การกดใจไม่ได้กดใจอะไรไว้เลยนะทุกคน ชุดก็เป็นชุดประมาณนี้นะอันนี้น่าจะอ้าวลืมโหลดตัวนี้อีก อันนี้คือน่าจะเข้ามาเล่นล่าสุดนะฮะ มองไม่เห็นด้วยชุดเนี่ย มันบัง โอเคครับอันนี้ก็ไม่ได้โหลดอีก มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีโหลดแล้วอะอู้อันนี้เท่นะทุกคน สวย มีประมาณนี้ไป ยู ไอ ดี ต่อไปครับผม ยู ไอ ดี คนที่สี่นะครับนะ เลข ยู ไอ ดี ก็ตามนี้เลยครับผมหนึ่งเจ็ดแปดสองสามสี่หนึ่งสองหกหกนะครับนะ นี่อันนี้คือเอ้า ไม่ได้ออนยี่สิบสามชั่วโมงนี่หว่าครับทุกคนหนึ่งสี่หนึ่งสองนะ เฮ้ย ยี่สิบสามชั่วโมงเองลองกดดูเผื่อเขารับเบอร์ โอ้โห นี่ครับการแต่งตัวก็ประมาณนี้เลย หัวกระต่ายมีขายมั้งวะหรือว่าหรือไม่มีว่าจำหัวมันไม่ได้ นะอ้าวออกเฉย ไปดูดิโอ้ อะไรเนี่ยโหน่งเท่งหม่ำหืม เอ้ยลืมดูตัวนี้เลย Booyah Pass นี่คือเยอะอยู่นะแสดงว่าแกก็เล่นอยู่จนจนถึงปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็อันเก่า อันเก่าแกเริ่มทันตอนไหน ตอนอ่าขั้นแรปเปอร์นะทุกคนอือหือ โอเคเลยจับจับอันนี้ปืนเลเวลเจ็ด แกกดใจอะไรไหมอุ้ยมีว่ะไม่ได้ว่างเข้ามาโหลดมัน ชุดนี้นะแก อ่ากดใจไว้แล้วก็ท่านี้ทุกคน ท่าแรง ท่าแรงนี่แหละเป็นแรงใหญ่หรือสี่วีสี่วะจำไม่ได้ นะฮะก็ ยู ดี ของหนึ่งสี่หนึ่งสองก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีเขียนด้วย โอ้โห เลเวลหนึ่งนะไปครับผมดูคนต่อไปคนต่อไปคนที่ห้านะทุกคน เลข ยู ไอ ดี นะครับพิมพ์ตามนี้เลยครับผมแปดเก้าแปดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งนะฮะมีประมาณนี้ นี่ คนนี้คือ บาวันนะทุกคน นี่เลย โอ้ ถ้าเปิดตัว ดูกันนี้ดิมีอะไรไหมไม่มีเลยทุกคน นะฮะนะไปดูขั้นกัน บูย่าพาร์ทนี่คือแบบเล่นขั้นของ เผ็ดถึงใจนะครับนะ เดี๋ยวไปดูสีขั้นสูงโอ้โหแกก็เลื่อนเยอะอยู่นะสีเหลืองเต็มเลยโอ้ทันยุคนี้เลยครับขั้นซากุระเลยนะทุกคน ยุคแรกเลยหรือเปล่า อันนี้ก็เขียนว่าเรารักฟรีไฟนะการกดใจกดอะไรไหม ไม่ได้กดอะไรไว้นะทุกคน ดูชุดดูชุดนี่แหละเขาเรียกว่าไฮไลท์เมื่อก่อนนะทุกคนนี่ เมื่อก่อนตอนโหลดมาเล่นเริ่มแรกกลัวมากนะจะเกิดเป็นชุดพวกเนี้ยแล้วก็ชุดไอ้นินจาดำนะ ตัวนี้เอากลับมาขายมั้งตัวเนี้ยปัจจุบัน แล้วก็ท่าเปิดตัวตัวนี้ เราไปดูคนที่หกครับผมคนต่อไป ได้ ยู ไอ ดี ตามนี้เลยนะ ยู ไอ ดี คือ แปดหกแปดแปดสามเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งสามสี่เก้าแปดนะทุกคน นี่คนนี้คือใครครับผมรู้ไหม คนนี้คือ zbing z นะครับพี่แป้งนั่นเองครับผม เอ้ยลืมดูเลย อู้ไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะสามสิบวันขึ้น นี่ฮะ ชุดของแกคือชุดอะไร ชุดที่เอาเกมมันเอามาแจกฟรีนี่หว่าเนี่ยชุดเนี้ย แล้วก็ปืนนะปืนตัวนี้เติมนะเก้าเก้าเก้าตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขั้นก่อน แกทันตอนซีซั่นขั้นมังกรนะทุกคน โอเค บูย่าพาร์ทก็ถึง เผ็ดถึงใจ ไปดูการกดใจแกกดอะไรไหมไม่ได้กดอะไรไปนะทุกคน ไม่มี ตัวนี้ก็ไม่มีกันทุกคนโอเค ไปดูคนต่อไปกันคนต่อไปครับผมคนที่เจ็ดนะทุกคนตามนี้นะสี่ศูนย์ สองสี่ เจ็ด แปด ห้าศูนย์ห้าห้านะ นี่ คนนี้คือสไป SPD นะฮะ SPD โน หนึ่งเห็นไหมเนี่ย เรารักฟรีไฟไม่ได้ตั้งอันนี้ได้อะไรไหมไม่ได้ใส่อะไรไว้ด้วย ชุดนี้เป็นชุดการกดใจการกดใจนี่ไม่ได้กดอะไรไปนะทุกคนเรามาดูขั้นกัน ไม่ไม่ได้เล่นสามสิบวันขึ้นแล้วนะ ขั้นขั้นขั้นนะทุกคน แกทันตอนขั้นอะไรวะเนี่ยผมอ่านอังกฤษไม่ออกด้วย นะเป็นขั้นแมงป่องนะทุกคน แมลงป่อง โอเคครับผมก็ประมาณนี้ นะครับของพี่เกเลเวลสามสิบสามนะคนนี้ SPD มาต่อไปครับคนที่แปดนะทุกคนแปดเลข ยู ไอ ดี ก็คือ แปด สี่ห้าห้าสามศูนย์ห้า เก้าห้านะครับ นี่ คนนี้เลยคนนี้คือ โอ้โหชุดอย่างเก่าทุกคนยุคแรกๆเลยชุดพวกนี้คนนี้คือ my mate nate นะทุกคน เรารักฟรีไฟ ตัวนี้ไม่มี ไปดูตรงนี้ อ้าว อ๋อแสดงว่า my mate nate นะเล่นเล่นฟรีไฟอยู่ในช่วงที่ยังไม่มีสิทธิ์ขั้นสูงเนาะทุกคนมันก็เลยไม่มี อ่าขั้นนะครับนะมีแต่ Booyah นะ Booyah Pass คือเผ็ดเผ็ดถึงใจอะไรประมาณนี้นะการกดใจแกไม่ได้กดอะไรไปนะเพราะว่ายุคนั้นมันยังไม่มีอะไรแบบนี้เลย เลเวลสองนะน่าจะอ่าสมัครอีเมลเข้ามาเล่นกับใครปะผมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนั่นแหละ ชุดเก่าๆอย่างนี้นะทุกคนดูดิ เมื่อก่อนนี่ ไม่เห็นแลนะทุกวันนี้คือแลชิบหาย ไปคนต่อไปคือคนที่เก้านะครับนะเลข ยู ไอ ดี ตามนี้เลยสองหกหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะนี่ มาแล้วคนนี้ทุกคนก็อาจจะรู้แหละก็คือ RUOK นะครับนะ เป็นแบบว่ารหัสของ เซิร์ฟไทยของพี่แกตอนนี้แกก็ย้ายไปเซิร์ฟอื่นละไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟไหน อันนี้มีอะไรไหมไม่ได้มีเลย แล้วก็การกดใจพี่แกไม่ได้กดอะไรไว้นะฮะ ชุดการแต่งตัวดูเลย นี่ก็ถือว่า rare นะเสื้อตัวเนี้ย เสื้อแจ็คเก็ตหนังแดงนะตัวนี้ พวกนี้ก็ rare เลยเนี่ย เอ่อ ไม่ได้เล่นมาสามสิบวันก็คือหลายวันแล้วแหละมาดูขั้นกันทุกคนพี่แกทันโอ้โห เลื่อนขั้นมาอย่างเยอะนะทุกคนเลื่อนเลื่อนมาแล้วขั้นแล้วขั้นเป็นหนึ่งนะทุกคน แสดงว่าแบบเข้าเกมมาเลื่อนแล้วก็ปล่อยรหัสทิ้งไว้นะฮะ อันนี้คือแกทันตั้งแต่ยุคซากุระเลยนะก็คือทันหมดทุกอย่างอ่ะดูทรงแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ สุดเกิน น่าจะไม่ทันซีซั่นหลังๆหรือเปล่า นะฮะเพราะมันสุดแค่นี้ แกก็ถือว่าเลื่อนขั้นเยอะอยู่นะเลเวลเจ็ดสิบสี่นะทุกคน clan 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 เลเวลห้านะทุกคน โอ้โหหัวหน้า clan นะเนี่ย ก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูคนที่สิบนะฮะมาครับทุกคนคนที่สิบนะเลข ยู ไอ ดี ตามนี้เลยนะสามห้าเก้า หกหก หนึ่งหกเจ็ดสองนะฮะนี่ คุ้นๆเลยครับคนนี้เอ่อไม่ได้เล่นเมื่อยี่สิบ ยี่สิบชมที่แล้วยี่สิบชั่วโมงนะฮะ แสดงว่าก็ยังเล่นอยู่หายไปยี่สิบชั่วโมง สงสัยเล่นในตั้งแต่เมื่อคืนนี้มั้งเนี่ย อันนี้คือเกมอาโตะนะ ไหนเขาใส่อะไรบ้างอุ้ยมีท่านี้ด้วยมีท่าเนี้ย ถ้าดูกันที่เราสร้างรหัส เลเวลเจ็ดสิบนะทุกคน แล้วก็มีท่าปักธงที่แกใส่ไว้ เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แก ได้ท่าเต้นเลเวลหนึ่งร้อยแต่ในรหัสคือเลเวลเจ็ดสิบอยู่เลยทุกคน เออ อันนี้คือเขียนว่าตัวจริงไปดูได้ที่เฟซบวก TikTok <laughs> บวก YouTube นะครับนะ ไปดูการกดใจพี่แก พี่แกคงไม่กดใจอะไรไว้หรอก เพราะว่าเกมเนาะทุกคนของอะไรเข้ามามันก็ต้องได้หมดอะเออ อันนี้อะไรเนี่ย นะฮะ ดูชุดพี่แกแกแต่งเป็นธีมเหลืองว่ะ สงสัยเมื่อคืนนี้แก ถ่ายคลิปเนาะ stream มั้ง ไม่โหลดด้วยตัวนี้ มา ทองทั้งหน้า โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะ คลิปนี้ครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วย อยากให้ผมไปส่องเรียก ยู ไอ ดี ใครก็ คอมเมนต์บอกผมมาได้เช่นกัน หรือว่าอ่าผมมีอย่างหนึ่งมาให้เล่นว่ะก็คือ ผมจะคลิปคลิป อี พี สองนะ ถ้าเกิดอยากให้ทำอีก ผมจะมาส่อง UID คนดัง แล้วคุณผู้ชมอ่ะคอมเมนต์เลข ยู ไอ ดี ตัวเองแล้วผมจะเอามาเปิดดูแล้วก็เอามาลงคลิปด้วยเลยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
It's time for us to reunite.
OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!